และผู้ที่จะให้เกียรตินะครับประกาศรางวัลนี้นะครับเธอเป็น ถึงถึงตาหนุ่มๆกรี๊ดบ้างนะฮะถึงตาหนุ่มๆกรี๊ดบ้าง เอ๊ะจริงๆสาวๆก็กรี๊ดได้นะครับเพราะนะครับ ผู้ที่จะมาประกาศผลรางวัลนี้นะครับเป็นนักแสดงสาวสวยคมเข้มนะครับควงมากับหนุ่มหล่อนะครับสองคนเลย แฟนคลับใครนะครับก็กรี๊ดกันได้เลยเพราะเขาคือปุ๊กลุก ฝนทิพย์นะครับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และอ้นกรกฎครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะวันนี้ ควงบริการสุดหล่อมาจากสงครามนางงามนะคะปุ๊กลุกก็เป็นนางงามเหมือนกัน
โอ้ยแต่ผมว่า
วันนี้เป็นบริการให้ปุ๊กลุกได้ไหมคะ
ผมว่าผมน่าจะตื่นเต้นกว่าครับเพราะเอาจริงๆแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกกับในเวที
ค่ะ
Nine Entertain ของผมเลย
อื
งั้นผมขอโยนความรับผิดชอบทุกอย่างให้คุณปูรสแล้วก็คุณโอนเลยครับ
ม โยนง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
คุณเจตครับไม่เอาอย่างนี้สิครับอย่าโยนมาให้พวกเราสิแหม
ครับ
ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้คุณเจตเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืมแต่ในบรรดาสามคนนี่รู้สึกว่า จะเป็นคนเดียวนะคะที่มีประสบการณ์ทางด้านภาพยนตร์นะคะ
อืม
นะคะ
อ๋อครับ ขอบคุณมากเลยครับก็ แหม ครับก็มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์นะครับเล่นเรื่องแผลเก่านะครับต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
หม่อมน้อยด้วยนะครับที่ให้โอกาสอ้นได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าด้วยครับขอบคุณครับ
อื
อืม
ม มีผลงานอะไรอีกไหมคะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดครับผม
ค่ะเพื่อนแพงนะคะกำลัง on air เลยค่ะ
เออเออเออ เออ บัลลังก์เมฆครับ
อ๋อ
ครับเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ
เออเออแฟนแฟนแฟนคลับครับคุณทำงานหนักมากเลยนะฮะ เก็บแรงไว้นิดนึงนะฮะนี่รางวัลที่เก้าเองใจเย็นๆ
ค่ะ
ครับ
เริ่มเลยนะคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเชิญประกาศรางวัลได้เลยครับ
ค่ะ
ครับแล้วเราไปดูรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้เลยครับ
ผมรู้สึกเหมือน อกหัก
คิดถึงวิทยา
ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียน
ตุ๊กแกได้เบอร์แป้งมายังไงอะ
หาไม่ยากหรอกครับ
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
ดังเดิงอะไรกัน
เราเจ้าเป็นเพียงหญิงเดียว
เองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยว ยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
แผลเก่า
ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกแล้ว
หาไม่ก็ได้นะ
ฝากไว้ในกายเธอ
เคยมีสักครั้งหนึ่งไหมที่คุณลังเล ผมเป็นเพชฌฆาต
เพชฌฆาต
ไม่ใช่ฆาตกร
ครับและภาพยนตร์เรื่องที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งปี ได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง คิดถึงวิทยาค่ะ